ลักษณะของผู้ตั้งจิตในกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด ซึ่งมีวิสัยต่างกัน มีโคจรต่างกัน คือพึงจับงู จระเข้ นก สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก ลิง แล้วผูกด้วยเชือกอันเหนียวแน่น ครั้นแล้วพึงผูกไว้ที่หลักหรือที่เสาอันมั่นคง ทีนั้นแล สัตว์หกชนิดเหล่านั้น ซึ่งมีวิสัยต่างกัน มีโคจรต่างกัน พึงดึงมาสู่โคจรและวิสัยของตนของตน คืองูพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปสู่จอมปลวก จระเข้พึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักลงแม่น้ำ นกพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักบินขึ้นสู่อากาศ สุนัขบ้านพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปบ้าน สุนัขจิ้งจอกพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าสู่ป่าช้า ลิงพึงดึงมาด้วยคิดว่าเราจักเข้าไปสู่ป่า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแล สัตว์หกชนิดเหล่านั้น ต่างก็จะไปตามวิสัยของตนของตนพึงลำบาก เมื่อนั้นสัตว์เหล่านั้นพึงยืนแนบ นั่งแนบ นอนแนบหลักหรือเสานั่นเอง แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุรูปใดรูปหนึ่ง อบรม กระทำให้มากซึ่งกายคตาสติ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ตาย่อมไม่ฉุดภิกขุนั้นไปในรูปอันเป็นที่พอใจ รูปอันไม่เป็นที่พอใจย่อมไม่เป็นของปฏิกูล หูย่อมไม่ฉุดภิกขุนั้นไปในเสียงอันเป็นที่พอใจ เสียงอันไม่เป็นที่พอใจย่อมไม่เป็นของปฏิกูล จมูกย่อมไม่ฉุดภิกขุนั้นไปในกลิ่นอันเป็นที่พอใจ กลิ่นอันไม่เป็นที่พอใจย่อมไม่เป็นของปฏิกูล ลิ้นย่อมไม่ฉุดภิกขุนั้นไปในรสอันเป็นที่พอใจ รสอันไม่เป็นที่พอใจย่อมไม่เป็นของปฏิกูล กายย่อมไม่ฉุดภิกขุนั้นไปในโผฏฐัพพะอันเป็นที่พอใจ โผฏฐัพพะอันไม่เป็นที่พอใจย่อมไม่เป็นของปฏิกูล ใจย่อมไม่ฉุดภิกขุนั้นไปในธรรมอันเป็นที่พอใจ ธรรมอันไม่เป็นที่พอใจย่อมไม่เป็นของปฏิกูล ภิกขุทั้งหลาย ความสำรวมย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย คำว่าหลักหรือเสาอันมั่นคงนั้น เป็นชื่อของกายคตาสติ เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า กายคตาสติ เราทั้งหลายจักอบรม กระทำให้มาก กระทำให้เป็นดังยาน กระทำให้เป็นที่ตั้ง ให้มั่นคง สั่งสมแล้ว ปารภดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล